ครับทำเป็นรายการนะครับ Exclusive นะครับก็มีเวลานิดหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ นี่สอบถามนะครับ ผู้ที่มานอนรอจริงนะครับ มาถึงดึกจริงนะครับ บางคนบอกเฮ้ยร้านแม่งโม้นะครับไปพวกโจมตีผมนะครับผมบอกเลยว่าผมเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่ลูกค้ามานอนรอเป็นวันเป็นคืนเพื่อทำรถนะครับ แล้วมาจากไกลๆทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดมีร้านไหนทำแบบผมได้เป็นปีนะครับ ก็แสดงตัวได้นะครับว่ามีคนมานอนรอเป็นปีแบบผมนะครับ ผมนี่นะครับ มีพวกแผลผมหลายคนว่า มึงเอ่อขี้โม้มั่งอะไรมั่งครับ ผมบอกในร้านผมนี่ของจริงครับคนมานอนรอนี่ครับสวัสดีที่สองท่านนะครับมาจากจังหวัดอะไร
ครับผม พิษณุโลกครับ
พิษณุโลก
ครับผม
มาตั้งแต่กี่โมง
ออกจากนู่นก็ประมาณสามสี่ทุ่ม
ออกจากนู่นประมาณสามสี่ทุ่มนะครับมาถึงนี่ตีอะไร
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งตีสิบนะครับพี่เขาโทรหาผมพอดีผมไม่ได้รับโทรศัพท์ผมขับรถมาขับรถยนต์อยู่นะครับพี่มาถึงนี่มาจอดรออยู่ในร้าน
ครับ
แล้วปกติเนี่ยผมจะเปิดโรงแรมให้ลูกค้านอนรอเนื่องด้วยกับพี่กับผมเนี่ยไม่ตรงกันก็เลยไม่ได้เปิดโรงแรมแล้วพี่ไปอยู่ไหนมา
นอนปั๊ม
นอนที่ปั๊มโอ้โห
ครับ
สุดยอดนะครับนี่เขาบอกว่าโคตรใจรักนะครับไปนอนรอที่ปั๊มครับ
ครับ
แล้วก็กลับมาหาผมที่กี่โมง
เกือบเกือบหกโมงเช้า
เกือบหกโมงเช้าตีห้ากว่าๆวนกลับมาร้านอีกรอบหนึ่งเพื่อมาเข้าคิวรอทำรถ
ครับ ครับ ครับ
แล้วอะไรมันดลใจให้ต้องมารอกันขนาดนี้ดูยังไงยังไงมา
ก็ดูทางเฟซครับ
ดูทางเฟซบุ๊ก
ครับผม
ครับ
ติดตามมาประมาณเป็นปีแล้วครับผม
ติดตามมาประมาณปีแล้ว วันนี้มีโอกาส
ครับ
ก็เลยได้มา
ใช่ครับ
มารู้ที่มาเนี่ยรู้ไหมว่าเขาทำกันเยอะหรืออะไรยังไงก็ดูในวิดีโอมา
ใช่ดูดูทุกวันครับ
อ๋อดูทุกวัน
ครับ
วันนี้นะครับพี่เขาเนี่ยที่ทำอะไรอัดพิเศษคือพี่เขาทำเยอะมากนะครับ
ครับ
ชุดห้าหมื่นกว่านะครับล้อยางย้ายแหนบล้างอุด remap คือชุดใหญ่เลยส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาไกลๆเนี่ยก็จะทำประมาณพี่เนี่ยเยอะเยอะมาก
ครับ
มันมีความเชื่อมั่นยังไงถึงได้มาขนาดนี้
ก็
ก็ดูทุกวันนะคะ
ดูทุกวัน
ดูทุกวัน
ใช่
ดูทุกวันจนเชื่อ
ดู
ใช่
ว่าต้องมาทำ
ทุกวันจนเชื่อมันต้อง
ครับ
อ๋อ
มาพี่
เออต้องมานะครับนี่ก็มาแฟนเลยนะครับ ก็นี่มาอย่างนี้
ครับ
คือร้านผมเนี่ยเป็นร้านเดียวในประเทศไทยที่ที่บอกว่ามีคนมานอนรอแบบพี่เนี่ยเป็นปีนะครับนี่การันตีจากเจ้าของที่มาเองเลยนะครับคือมารอรอกันเป็นวันเป็นคืนแล้วบอกไม่มีร้านที่ไหนในประเทศไทยหรอกร้านที่อะไรมามาเปลี่ยนล้อยางให้มานอนรอเป็นวันเป็นคืนไม่มีนะครับ
ครับผม
ที่อื่นก็มีแล้วใกล้ๆพี่ก็มีมาที่ไม่ทำ
ก็เราเชื่อมั่นที่นี่ครับ
เดี๋ยวที่นี่
ครับครับผม
ถึงบอกว่าความเชื่อมั่นเนี่ยไม่ว่าจะระยะทางความไกลเงินตราไม่สำคัญเลยเพราะใจมันจะมาได้ไหมอ่าวันนี้ฝากหน่อยเผื่อใครอยากมาแบบพี่บ้าง
ครับ ครับถ้าอยากสวยอยากหล่ออยากเท่มาที่นี่ที่เดียวจบครับ
ครับ ครับนี่นะครับจากลูกค้าวันนี้ขอบคุณขอบคุณมากนะขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณจ้า
ครับผม